กับพี่น้องชาวบ้านพระบุ วันข้างหน้านั้นนะ เราจะมีโอกาสได้ไปปิดทองฉลองโบสถ์ที่วัดไหน ที่สำคัญเราจะมีชีวิตอยู่ ได้ไปปิดทองฉลองโบสถ์ที่วัดอื่นอีกหรือไม่ มันก็ยังไม่แน่ แต่เพราะฉะนั้นเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เจอบุญปุ๊บทำบุญปั๊บ เจอเจอบุญนั้นทำบุญกันเข้าไว้ บุญกุศลจะส่งผลให้เราอยู่สุขสบาย บางคนนั้นเห็นว่ายังเด็กยังเล็ก บางคนเห็นว่ายังหนุ่มยังสาว ยังไม่ค่อยอยากจะทำบุญ จะรอทำกันตอนเฒ่าจะรอทำกันตอนแก่เนี่ย ของมันแน่กันซะที่ไหนล่ะ เกิดก่อนยังตายหลังเกิดทีหลังยังตายก่อน มันไม่แน่ไม่นอน แม้แต่พระพุทธองค์นี่ยังตรัสเอาไว้ว่า ปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นบ่อเกิดของความตายความประมาท เป็นหนทางของความตาย แต่ว่าความตายชายนารีหนีไม่พ้นญาติโยม จะรวยจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องห่างล้างกันทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา ฉะนั้นอย่าหลงตนจะลืมตาย อย่าหลงกายจะลืมแก่ หมดเวลาแล้วมันจะแย่แก้ก็ไม่ได้ แต่บางคนอายุตั้งแต่สิบสี่สิบห้า บางคนอายุต้องร้อยกว่าก็ยังไม่ตาย แต่เพราะฉะนั้นถือว่ามีแต่บุญเท่านั้น แต่ที่จะติดตามตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่อนิจจัง มีแต่บาปแล้วก็บุญบางอย่างเที่ยงแท้ ที่จะคอยเป็นเงาติดตามตัวเราอยู่ตลอด นะแต่บางท่านบางทีบางคนไปโทษสิ่งอื่นทำให้ขืนขม บางคนก็ไปโทษพระพรหมทำให้ข่มขวัญ บางคนไปโทษพระศุกร์พระเสาร์พระจันทร์พระอังคาร เพื่อที่จะมาดลบันดาลนั้นให้เราดีชั่ว แต่ว่าผลกรรมลิขิตชีวิตของคนเราเนี่ยญาติโยม ไม่ว่าจะชั่วจะดีจะมีจะจนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกรรมนำวิถี หลวงพ่อท่านสอนเราอยู่เสมอ ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น นะ บางคนนั้นเชื่อว่าทำดีมีค่ามหาศาล แต่ว่าบางคนนั้นเชื่อแต่ดวงไม่ห่วงทำงาน ทุกวันไม่ทำอะไรได้แต่นั่งยิ้มหวานรอความรวยอย่างเดียวแหละ แต่เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาท รถไฟมาส่งน้ำแข็งเด็กคือขั้นไงแท้
<laughs> รถหมอลำ
อ๋อรถมาล่ำมาแล้วเอามาว่าแล้วกลางห้างกลางแล้วก็ล่ำมาหลด
<laughs>
เออล่ำกลางห้างแล้วก็ล่ำเลยมัน มันจังว่าเสียเวลา มูมารุ่นกับมาท่านตอนจบพอดีนะ สำหรับโชเฟอร์รถนะโชเฟอร์รถเจ้าของรถนะขอความกรุณาเด้อบัดนี้สถานที่ในวัด ผู้ข่าวก็รถเจ้าของไปจอดข้างนอกเลยล่ะห้ามมือแรกไปนอนทางอื่น บอกเรื่องผู้เบาเนี่ยเนาะ ท่านไปเบา งาน